พลาดนะตุ้มเดียวพลาดเลย
หอมไหมใส่หอม
โอ้ยโอ้ยน้ำมันร้อนโอ้ย ตากล้องโดนแล้ว
นางแมวเอ้ยร้องแจ้วแจ้ว
เป็ดไปหน่อยตอนนี้กูเติมน้ำมัน ถ้ามันหมดเลยไม่เหลือ
น้ำมันข้น
ป้า มันไม่ร้อนไม่ร้อนต้องอย่าปิดก่อน
เชี่ยมันชุดมันชุดมันชุด ทำเป็นคลิปได้เลยก็ได้
มอไซค์คุกกาคือ
อย่านะอย่ามันลงแก๊สนะน้ำมันลงแก๊สทีนะบึ้มนะ
เก่ง อยู่แล้ว
<laughs> บอกไว้ใจเด้อ
เก่งไงต้องใช้อีกหรอ
ไม่ไหวใจอ่ะนี่มันปั๊มเดียว โอเค
เจ๊หอมหมดแล้วนะ
เดี๋ยวให้หอมก่อนเฮ้ยกินมากินมาเฮ้ยกิน โอเคได้ยังใส่หอยใส่ทำไมต่อ
เดี๋ยวไปเพื่อน หอย
ใส่หอยใส่หอยลงไป ไม่ปรุงอะไรมั่งเหรอ เฮ้ยย้ายมาลงน้ำมันได้ไหม
เยอะ
<laughs> ก็เสียวเลย
ไม่เคยเสียหรอก
ตัวเองทำมาลงน้ำมันแล้ววู้เดียว
เกือบ
โชว์ทำแอค
ไม่แอคหรอกมันเป็นทักษะปกติในการทำชีวิตของเรา
หลุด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 เมื่อกี้หลุด
เสียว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  เสียวเสียว ได้แล้วค่ะ
ไหนไม่มีซอสอะไรปรุงมั้งเหรอ
มันรู้สึกว่ากระเทียมยังไม่หอมก็
มัน
ก็แล้วกัน
มีซอสอะไรอีกไหม
ค่ะแป๊บนึง
นี
ไม่ต้องตวงด้วยมันเข้าใจซีอิ๊วขาว
่ ไม่รู้กินได้ไหมนู้ทุกคน <laughs> เชฟขุนอยู่แล้วระดับเชฟขุนแมมยังไม่กินนะ <laughs> รอเล่น
มันยังไม่ดูกระเทียมเท่าไหร่ดีน้ำมันไม่ดี
ใส่อะไร น้ำตาลครับนี่น้ำตาล
เฮ้ยอย่ามาถ่าย
นี่น้ำตาลใส่
น้ำตาล
เทจัด เทเลยพูดมาก
ไม่หมด
นี
จะไม่เลย
่ เสียงมันจะโดดมาทางตากล้อง จากคลิปส่งครูกลายเป็นคลิปประจำจ้องซะแล้ว
ใส่ตรงกระทะใส่ข้างบนบนได้ไหมครับ
มือมันฉูดไงกูเสียว
มันฉุดที่ไหนมันไม่ฉุดแล้ว
เอ้ยมันดูข้างๆอ่ะดีเพราะว่า กูได้อยู่แค่นี้
ทีสุดท้ายนะครับ
โหระพา
โหระพา
กะเพราไหม
โหระพา
โหระพานะ
จากส้มตำ
อยากส้มตำนะโยนเมล็ดทิ้ง
โยนไม่โยนมาแล้วโยนน้ำกิ่งไปแล้วมันก็ขึ้น
โยนกิ่ง
แล้วมันก็เสร็จ
ไม่น่าจะปักกิ่งจริงอ่ะปักกิ่งโหระพามันขึ้น นี่คือหน้าเชฟอ๋ออย่างโอ้ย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 อุ้ย ระวังนะตูมเลยนะ
นี่มีอะไรหล่นมาแล้ววะ
พลาดนะพลาดนะตูมเนี่ยพลาดเลย
ไอหอมมั้ยใส่หอม
เฮ้ยโอ้ยน้ำมันร้อนโอ้ย ไอ้ตากล้องโดนแล้ว
ไม่หอมมากเลยใส่หัวละพา
ตากล้องโดนแล้วครับเมื่อกี้
ใส่หัวละพาแล้วคู่หอมเลย หอม
ตากล้องโดนแล้วครับเมื่อกี้
นี่อย่ามาถ่ายผม
ยกมันร้อนมันพรม เฮ้ยบ้านหนังจระเข้อยู่ไหนเฮ้ยน้ำมันนะเว้ยมันร้อนนาน อย่าให้น้ำมันร้อนนะ อะไรยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคปิดแก๊สเดี๋ยวเติมเลย เก็บอะไรต่อมาเก็บเลยเก็บเลย เก็บอะไรโหระพา นี่ครับโหระพา จัดเสิร์ฟครับจัดเสิร์ฟ ไปแล้ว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 
เด็ดมาแล้ว
นี่ครับโอ้ใส่ไปเลย
น้ำมันเยอะ
ตรงไม่เป็นไรกินได้สูตรประจำสวนสมสุข จัดจานให้ดูน่ากินหน่อยดิขอหรอ
เดี๋ยว
นี่นะครับทุกคนเสร็จแล้วเมนูอะไรครับเชฟ
หอยผัดกระเทียม
นะครับนะ
หอยผัดชาดีกว่า
หอยผัดชาไม่ชาหรอกเจ้ามีกระเทียมนะหอยผัดกระเทียมนะครับ
ใช่ไม่
ของสวนสมสุขนะครับอ้าวเป็นไงครับเชฟปิดคลิปหน่อยครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
<laughs> ฝากกดไลค์ครับกด subscribe อะ
ฟังกันแล้วไงไปแล้วไง
กดไลค์
ช่อง KKMTG
ช่อง KMDG นะครับช่องเชฟกับช่องพี่เขื่อนพากินด้วยนะครับ
ช่วงนี้ขอโทษด้วยไม่ได้ลงคลิปนานมันงานแต่ยังเปล่า
ครับฝากกดไลค์ subscribe นะครับนี่ปีเกิ้งกันลาไปก่อนนะครับแล้วก็เช
สวัสดีครับ
ฟขุนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ยังโมหวานเหลือเกิน